นุญาตไปที่มาตรฐานที่1นะคะในส่วนของการบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศนะคะในส่วนของตัวบ่งชี้ที่3ประเด็นการพิจารณาที่2นะคะขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์สุภัตราวันเครือค่ะชี้แจงในส่วนของประเด็นการพิจารณาในประเด็นนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนดร.นันท์ พันนึก ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา และท่านผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านนะคะสำหรับมาตรฐานที่ 1 การบริหารจัดการองค์การแห่งความเป็นเลิศ ตัวบ่งชี้ที่ 3 การกระจายอำนาจและการส่งเสริม การมีส่วนร่วมในการบริหารและการจัดการศึกษา ประเด็นการพิจารณาที่ 2 การส่งเสริม ประสานเชื่อมโยงการทำงานขององค์คณะบุคคลที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตามที่กฎหมายกำหนด สำหรับคำว่าองค์คณะบุคคลที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ ในที่นี้จะหมายถึงคณะกรรมการนิเทศตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหรือกตปน.และคณะอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรืออกคศ.เขตพื้นที่การศึกษา ประเด็นการพิจารณาจะประกอบด้วย 4 ประเด็นดังนี้ค่ะ 1. มีการประสานส่งเสริมสนับสนุนอำนวยความสะดวกในการทำงานขององค์คณะบุคคล 2. มีการจัดการให้มีเวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างองค์คณะบุคคลกับหน่วยงาน 3. มี ข้อมูลสารสนเทศประกอบการทำงานขององค์คณะบุคคลอย่างเป็นระบบ 4. มีการรายงานผลการปฏิบัติงานขององค์คณะบุคคล สำหรับเกณฑ์การพิจารณานะคะเราก็จะแบ่งระดับคุณภาพเป็น 5 ระดับค่ะ หากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จะได้คะแนนในระดับคุณภาพระดับ 5 ได้นั้นสำนักงานเขตจะต้องมีการรายงานให้ชัดเจนครบถ้วนทั้ง 4 ประเด็นการพิจารณาที่ได้กล่าวมาข้างต้น ส่วนคะแนนระดับคุณภาพระดับ 4 ระดับ 3 ระดับ 2 จะลดหลั่นไล่ระดับลงไปค่ะจนถึงระดับ 1 คือการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาไม่ได้ดำเนินการหรือดำเนินการไม่ชัดเจนทั้ง 4 ประเด็นการพิจารณา สำหรับหลักฐานเอกสารที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจะต้องนำส่งในระบบมีดังนี้ค่ะ 1. โครงสร้างการบริหารกลุ่มเครือข่ายหรือองค์คณะบุคคล 2. ประกาศจัดตั้งหรือเครือข่ายหรือองค์คณะบุคคล 3. คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการกลุ่มเครือข่ายหรือองค์คณะบุคคล 4. ทำเนียบเครือข่ายทุกประเภท 5. เว็บไซต์กลุ่มหรือเครือข่ายทุกประเภท หรือองค์คณะบุคคลเช่น หน้าต่างหรือส่วนหนึ่งของหน้าเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยสามารถบันทึกภาพหน้าจอเว็บไซต์แนบเป็นหลักฐาน 6. หนังสือเชิญประชุมของกลุ่มเครือข่ายหรือองค์คณะบุคคล 7. บันทึกรายงานการประชุมของกลุ่มเครือข่ายหรือองค์คณะบุคคล 8. รายงานผลการดำเนินงานของเครือข่ายหรือองค์คณะบุคคล 9. รายงานผลการส่งเสริม ประสานเชื่อมโยงการทำงานของกลุ่มเครือข่าย องค์คณะบุคคลที่เกี่ยวข้อง 10. ภาพกิจกรรม 11. อินโฟกราฟิก สรุปกระบวนการส่งเสริม ประสานเชื่อมโยงการทำงานขององค์คณะบุคคลที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามที่กฎหมายกำหนด ทั้งนี้ขอให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จัดทำ ข้อปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะเป็นไฟล์ Word ส่วนเอกสารหลักฐานอ้างอิงที่จะนำส่งในระบบจะต้องมีขนาดไฟล์ไม่เกิน 20 เมกะไบต์ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ